สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับ Channel tarot ho ninety-nine นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปดวงความรักของคนทั้ง เจ็ด วัน คลิปนี้จะเป็นคลิปของคนวันอังคารนะคะ ประจำวันที่ ห้า ถึงวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองห้าหกสี่ ต้องบอกก่อนทุกครั้งนะว่าการทำนายนี้เป็นการทำนายโดยทั่วไป เพราะฉะนั้นเนี่ยเหตุการณ์สถานการณ์เนี่ยมันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือว่าอาจจะสลับกันเกิดขึ้นได้นะคะ ให้ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ อย่าอินจนเกินไปนะคะ เอาละค่ะ เรามาดูให้กับความรักคนโสดวันอังคารก่อนดีกว่า ว่าในวีคนี้นะคะ คนวันอังคารคนโสดคุณเป็นยังไงบ้าง คนวันอังคารคนโสดขึ้นมาเป็น เก้าเหรียญ แต่เป็นไพ่ reverse นั่นหมายถึงการที่ว่าคุณดูสบายๆกับการใช้ชีวิตอะ แต่เป็นการสบายในรูปแบบที่ยังไม่เพียบพร้อมสักเท่าไหร่ในเรื่องของการเงิน ก็เรียกง่ายๆคือดูเหมือนชิลอะ ชีวิตดูเหมือนชิล แต่เงินขาดแคลนนะคะ สำหรับคนวันอังคารคนโสด ตัวคุณเองเนี่ยในเรื่องของความรักเนี่ย เรามองว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างมีอคติในเรื่องความรัก เพราะว่าไพ่ The Devil ขึ้นมาเนี่ย เรามองไพ่ The Devil ขึ้นมาคู่กับไพ่เก้าเหรียญ Reverse เนี่ย คือคุณกำลังหมกมุ่นอยู่กับการค้นหาช่องทางในเรื่องของการหาเงิน บางคนเนี่ยหมกมุ่นถึงขั้นที่แบบว่าไม่คิดเรื่องอื่นเลย ไม่โฟกัสเรื่องอื่นเลย โฟกัสอยู่แค่กับเรื่องของการเงินอย่างเดียวเลยสำหรับคนวันอังคาร เพราะว่าตัวคุณเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบความ perfect และแต่ว่าในตอนนี้ตัวคุณเองยังไม่ได้ perfect ในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานไง คุณก็เลยพยายามที่จะไปโฟกัสเรื่องของงานแล้วก็เงินแทน แล้วก็พอมามองในเรื่องของความรักคนโสดวันอังคารเนี่ย เรามองว่าคุณไม่ได้ตัดทิ้งไปซะทีเดียวนะ คุณก็ยังมีการนึกถึงหรือว่าคิดถึงเรื่องของความรักอยู่บ้างว่าเออเมื่อไหร่ฉันจะมีความรักเข้ามา เมื่อไหร่จะมีคนที่รักจริงๆสักที แต่ทีเนี้ยไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่เอ่อห้าเหรียญ reverse เนี่ยก็คือ คุณเองเนี่ยเป็นคนที่เลือกเยอะมาก บางทีเนี่ยพอเวลาที่มีคนเข้ามาเนี่ย คุณมักจะพลาดโอกาสที่จะได้รับโอกาสดีๆในการ take care ของคนดีๆเหล่านั้น เพราะว่าด้วยความเลือกเยอะของตัวคุณเองเนี่ย คุณตัด choice เหล่านั้นน่ะทิ้งไปซะหมด ตัวคุณเองอาจจะกำลังเถียงตัวเองว่า เอ้ย จริงๆฉันไม่ได้เลือกเยอะขนาดนั้นนะ แต่จริงๆแล้วคุณเลือกเยอะมากค่ะ คนวันอังคาร ห้าเหรียญเนี่ยคือคุณมองข้ามทุกคนที่เลเวลหรือว่าความสามารถเนี่ยไม่ได้เท่าคุณหรือว่าถ้าไม่เหนือกว่าคุณเนี่ยคุณไม่มีทางเอาแน่ๆสำหรับคนโสดวันอังคาร เพราะฉะนั้นเนี่ยในวีคนี้ในเรื่องราวของความรักของคุณนะคะ คุณก็ยังมุ่งมั่นแล้วก็จดจ่อในเรื่องของการทำงานอยู่ดีค่ะ เรื่องของความรักเนี่ยตัดทิ้งไปได้เลย ถึงแม้ว่าอย่างที่บอกคุณเป็นคนชอบเถียงมากคนวันอังคาร คุณก็จะเถียงถ้ามีคนมาพูดว่า เอ้ยทำไมถึงไม่มีแฟน เอ้ยทำไมถึงไม่มองคนนั้นล่ะ คนนั้นดีนะ ทำไมต้องตัดทิ้งล่ะ คุณจะมีการเถียงขึ้นมาทันทีว่า ก็ไม่ได้ตัดทิ้งนะ ใช่ คุณไม่ได้ตัดทิ้ง คุณแค่ไม่คุยค่ะ สำหรับคนที่มีคนคุยก่อนหน้านี้ คุณไม่คุยกับเขา มันถือเป็นการตัดทิ้งไปแล้ว แล้วก็สำหรับคนวันอังคารที่โสดมานานนะคะ ไพ่บอกว่า คุณก็ยังโสดต่อไปแหละ เพราะว่าโซเชียลก็เล่นน้อยลง ไพ่ The High Priestess เนี่ย คือ ความเฉื่อยของคุณมันจะมีมากขึ้น <laughs> การเล่นโซเชียลมันก็จะน้อยลง การเข้าวงสังคมมันก็แทบไม่มีเลย เพราะฉะนั้นคนโสดวันอังคารก็อาจจะยังต้องโสดต่อไปก่อนนะคะ ส่วนคนที่เพิ่งโสดนะ เรามองว่า The Hermit เอ่อ The Hierophant ขึ้นมานั่นหมายถึงแทบจะบวชแล้วนะ ขึ้น เข้าหาหลักธรรมหรือว่าเข้าหาในเรื่องของคติเตือนใจเนี่ยเป็นอย่างมากเลย คุณก็อาจจะยังต้องอยู่แบบโสดๆไปก่อนนะคะ คนวันอังคาร คราวนี้เรามาดูให้กับคนวันอังคารที่มีคู่ที่ดีอยู่แล้ว คนวันอังคารที่มีคู่ที่ดีอยู่แล้วนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักเนี่ย ดูเหมือนคุณนอยอ่ะ คุณนอย คุณนอยคนของของคุณ คุณนอยคู่ของคุณ เพราะว่าเขาอาจจะใส่ใจคุณไม่เท่าเดิม แต่จริงๆแล้วอ่ะ ในมุมของคนรักนะ คนรักเขาแค่ยุ่ง เขาแค่ไม่มีเวลาให้กับคุณในช่วงเวลาที่ผ่านมา ในช่วงในในด้วยความคิดมากของคนวันอังคารเองอ่ะ คุณก็จะมีความกังวลว่า เออ คนรักนอกลู่นอกทางหรือเปล่า คนรักนอกใจหรือเปล่า ก็จะมีความคิดเยอะคิดมากอยู่ค่ะ แต่ความเป็นจริงแล้วคนรักของคุณแค่ยุ่งวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องงาน แต่เพียงแค่ว่าเขาไม่ได้มาบอกคุณน่ะ และท่าทีของเขาอ่ะ คนรักของคนวันอังคารเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ท่าทีดูเหมือนไม่ค่อยกระตือรือร้นมาก เป็นคนที่ดูเฉยๆกับการใช้ชีวิตอะค่ะ คนวันอังคารก็อาจจะเห็นว่า เอ๊ะ ทำไมคนรักก็ดูไม่ค่อยยุ่งอะไร แต่ทำไมถึงไม่ใส่ใจเรา แต่จริงๆเขายุ่ง แต่เพียงแค่เขาไม่ได้บอกคุณเท่านั้นเองค่ะ ในช่วงวีคนี้ของคนวันอังคารนะคะ อารมณ์สวิงของคุณมันจะน้อยลง อารมณ์ที่แบบฉุนเฉียวง่าย เหวี่ยงง่ายเนี่ย ก็จะน้อยลงค่ะ เพราะว่าคนรักอาจจะไม่ได้พาคุณไปออกสังคมหรอก อาจจะเป็นการดินเนอร์เล็กๆภายในบ้าน ภายในครอบครัว หรือว่าการทำอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกดีขึ้น ในเรื่องของการชี้แจง หรือการบอกกับคุณตรงๆว่าช่วงเนี้ยเขายุ่งเรื่องอะไร เขาต้องคุยงานกับคนนู้นคนนี้นะ จะทำให้ความเชื่อใจที่คุณได้ลดน้อยลงไปเนี่ย มันเพิ่มมากขึ้น ทำให้คุณเข้าใจในตัวคนรักมากขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงวีคนี้ของคนวันอังคารเนี่ยที่มีคู่เนี่ยค่ะ ก็มีเกณฑ์ที่ต้องมานั่งจับเข่าคุยกัน ชี้แจงแถลงไขถึงประเด็นปัญหาที่นอยๆกันค่ะ แล้วก็จะกลับมาดีกันเหมือนเดิม อ่ะ คราวนี้เรามาดูต่อสิว่าคนที่มีประเด็นปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์ของคนวันอังคารเนี่ย ไหนดูอดีตก่อนว่าคนที่มีประเด็นปัญหาความรักเนี่ยค่ะ ในอดีตที่ผ่านมาคนวันอังคาร คุณเจอเรื่องราวความสัมพันธ์แบบไหนมาบ้าง คุณเหมือนคนที่ไม่มีตัวตนน่ะ <laughs> เพราะโดนเทมา คนวันอังคารในอดีตที่ผ่านมาคุณโดนเทมา แล้วคุณก็เป็นคนที่พยายามให้เขาสนใจให้เขาเห็นค่าในตัวคุณ แต่คุณเหมือนธาตุอากาศเลยอะ ต่อให้คุณจะเงียบหรือไม่เงียบ เขาไม่รับฟังค่ะ เพราะเขาเลือกที่จะเทคุณไปแล้วค่ะ คนวันอังคาร ในอดีตที่ผ่านมามีคนโดนเทนั่นก็คือตัวคุณเอง แล้วความสัมพันธ์ก็ไม่มีการติดต่อกัน ซึ่งจริงๆอะตอนที่คุณพยายามเข้าหาเขาเนี่ย มันก็ดูเหมือนเป็นการเงียบอยู่แล้วอะ เพราะว่าถ้าคุณไม่ทักเขาไปก่อน เขาก็ไม่มีท่าทีที่จะตอบกลับคุณมาเลย ยิ่งพอคุณไม่ทักไปเนี่ย ทุกอย่างมันก็ดูเงียบไปหมดเลยค่ะ เงียบสงัดเลย ตัวคุณเองเนี่ยท้อจนแทบถอดใจแล้ว แม้ว่าจะเป็นการที่ว่าพยายาม พยายามที่จะมองหาข้ออ้างให้กับตัวเองว่า อ๋อ เขาคงยุ่งแหละ เขาคงไม่มีเวลาว่างแหละ แต่จริงๆอะลึกๆในใจอะคุณรู้ดีอยู่แก่ใจว่าเขาเทคุณ เขาไม่เอาคุณ เพราะว่าเขามีคนอื่นที่เขาคุยด้วยแล้วเขาถูกใจมากกว่า ทีนี้เนี่ยพอมาดูสถานการณ์ปัจจุบันของคนวันอังคารนะคะ สถานการณ์ปัจจุบันของคนวันอังคาร เรามองว่าคุณค่อยๆ move on หรือว่าเดินหน้าออกห่างจากความสัมพันธ์นี้ เป็นการเดินหน้าในรูปแบบเดินหน้าสามก้าวแล้วก็หันหลังมาดู เดินหน้าสามก้าวแล้วก็หันหลังมาดูว่าเขาจะตามไหม เพราะว่าคุณไม่ใช่คนที่จะเข้มแข็งถึงขนาดที่จะตัดอะไรแบบเฉียบพลันได้ขนาดนั้น ภาวะปัจจุบันของคนวันอังคารเองเนี่ย เรามองว่าคุณพยายามที่จะหักดิบกับตัวเองด้วยการที่ไม่นึกถึงเขาอีกเลย แล้วก็พยายามที่จะหาตัวเลือกใหม่ๆเข้ามาในชีวิต หรือว่าหาคนอื่นเข้ามาทดแทนความสัมพันธ์นี้ แต่มันไม่ได้ดีขึ้นเลย คุณเองพยายามบอกกับตัวเองว่าอย่าคิดมากกับความสัมพันธ์ที่ถูกเท คุณพยายามบอกกับตัวเองแบบนั้น แล้วก็พยายามที่จะหาคนอื่นมาทดแทน แต่เรามองว่าคุณยังหาไม่ได้หรอก เพราะว่าด้วย เอ่อ ด้วยการใช้ชีวิตของคุณน่ะ มันเป็นการใช้ชีวิตแบบวนลูป มันไม่ใช่คนที่เข้าสังคมบ่อยมากขนาดที่ว่าจะเจอใครคนใหม่ได้ง่ายๆ ตัวคุณเองก็เลยอาจจะต้องอยู่กับตัวเอง แล้วก็ปลอบใจตัวเองไปพลางๆว่า เออ เดี๋ยวก็ดีขึ้น และคุณเองเนี่ยก็ยังคาดหวังให้เขาคนนั้นติดต่อกลับมา แต่ แต่มันดูเหมือนยังไร้วี่แววอะค่ะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของความรู้สึกกันบ้างดีกว่า อ่ะ เรามาดูในเรื่องของความรู้สึกนึกคิดนะคะ ของคนวันอังคารเนี่ย เรามองว่าคุณไม่ยินดีแล้วกับการที่จะไปทุ่มเทให้กับเขาคนเนี้ย ในใจลึกๆอ่ะคุณรู้นะว่าคุณไม่ควรทุ่มเทให้กับเขาอีกแล้ว แต่คุณก็ยังคาดหวัง คาดหวังว่าความสัมพันธ์นี้มันจะกลับมาได้ หรือว่าเขาจะเห็นอกเห็นใจคุณอยู่บ้าง เรามองว่าคุณกำลังส่องเขาจากที่ไกล หรือว่าคุณไม่สามารถไปเจอหน้าเขาได้ แล้วคุณทำได้แค่ส่อง แล้วตัวคุณเองกำลังตีกับตัวเองอยู่ว่า ควรกลับไปคุยกับเขาอีกไหม ควรทักเขาไปไหม หรือว่าควรง้อเขาไหม วนกับลูปเดิมอีกแล้ว ทั้งๆที่คุณก็รู้ดีอยู่แล้วว่า การที่ไม่มีเขาอะชีวิตเราก็ดีอยู่แล้ว ชีวิตคุณสามารถอยู่คนเดียวได้ แต่คุณพยายามหลอกตัวเองว่าคุณอยู่ไม่ได้ถ้าขาดเขา จริงๆแล้วไพ่ขึ้นมาหนึ่งถ้วย คุณกำลังรู้สึกว่าคุณขาดเขาไม่ได้ แต่จริงๆคุณขาดได้ เพราะว่ามันเป็นความเคยชินกับการที่คุณไปวิ่งไล่ตามเขามากกว่าค่ะ จริงๆแล้วคุณไม่มีเขาคุณก็อยู่ได้ ส่วนความรู้สึกของเขาที่มีต่อคนวันอังคารนะคะ ความรู้สึกของเขาเนี่ยเขาอาจจะเคยกักคุณไว้ในสถานะตัวเลือก แต่มันเป็นการกักที่คนวันอังคารก็เต็มใจให้เขากัก ซึ่งคุณก็รู้ดีอยู่แล้วว่าเขากัก เพราะเขาคุยกับคนสองคนในเวลาพร้อมๆกันมาโดยตลอด ไม่ใช่ว่าเขาไม่ชัดเจนนะว่าเขา เอ่อ ไม่มีคนคุย เขาชัดเจน และเขาก็อาจจะทำให้คุณเห็นด้วยซ้ำว่าเขามีคนคุย และเขาก็ชัดเจนด้วยว่าเขายังไม่พร้อมที่จะเปิดตัวกับคุณทางโลกโซเชียลทางโลกออนไลน์ เพราะว่าเขาเหนื่อยมากๆเลยกับการที่จะต้องมานั่งเถียงกับคุณในเรื่องนี้ว่าเมื่อไหร่จะเปิดตัว เมื่อไหร่จะชัดเจน ซึ่งเขาบอกกับคุณตรงๆแล้วว่าเขาไม่สามารถชัดเจนกับคุณได้ เพราะว่ามันมีหนึ่งคนที่เขารอคอย หรือว่ามีหนึ่งคนที่เขาอะถูกใจมากกว่าคุณ เพราะฉะนั้นบทสรุปของคนวันอังคารในวีคนี้นะคะ สำหรับคนที่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์ ไพ่บอกเลยว่าคุณจะอยู่ในรูปแบบที่เข้มแข็ง เพราะว่ามันเป็นความชินไปแล้วกับการที่ถูกเท ซ้ำแล้วซ้ำอีก ครั้งนี้คุณจะถอยออกมาหนึ่งก้าวเพื่อมานั่งมองบาดแผลของตัวเองค่ะ คุณจะพยายาม move on แบบเต็มกำลัง มันเป็นการที่ไม่ได้อยากออกมาจากความสัมพันธ์นี้แต่จำเป็นต้องออก เพราะว่าเขาเองหมดสิ้นความรู้สึกดีๆกับคุณแล้ว คุณอาจจะเถียงกันด้วยคำพูดอะไรบางอย่างแบบหนักมาก ซึ่งจริงๆเขาไม่ได้อยากไล่คุณออกไปจากความสัมพันธ์นี้ แต่เขามองว่าคุณพูดไม่รู้เรื่อง ในวีคนี้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอะจริงๆมันพังมาตั้งนานแล้ว มันไม่ได้เพิ่งมาพัง มันบั่นทอนกันมาตั้งนานแล้ว แต่เพียงแค่ว่าในวีคเนี้ยเขาจะพูดอะไรแบบตรงไปตรงมากับคุณไม่อ้อมค้อมว่าความสัมพันธ์นี้ไปต่อไม่ได้ มันเลยทำให้คุณต้องตัดใจค่ะ โอเค จบไปแล้วนะคะสำหรับการอ่านคำทำนายดวงความรักของคนวันอังคาร เจอกันใหม่ในวีคหน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ